เอาเงินเนอะ แล้วให้6,000 เดี๋ยวจะได้ 11,000
โอ้ย ให้ 11,000
เฮาหลิ้นแต่เฮาหลิ้นนะ
จังซี่ คันถืกกะเอา
สบายดีพี่น้อง
คันมันผิดกะถิ่ม ถ้าเคยเฮ็ดมานะ แต่แปลว่าคันว่าเฮาเฮ็ดแบบหนึ่งนั่น มันได้สูตรมงคล คันว่าตอนเพลนั่นแหละ มันบ่ได้สูตรมงคล
โดย
เพราะว่าสังฆทานแหละ ตอนเช้าเนาะ
ปรึกษากับพ่อใหญ่พี่น้อง พ่อใหญ่ผ่าย พ่อใหญ่ผ่ายมาให้คำแนะนำเนาะพี่น้อง ว่าสิเอาจั่งใดเนาะ
หนึ่ง ตอนเพล
โดย
เนาะ แปลว่าเพิ่นมนต์มาแล้ว
โดย
10 โมง เอาไปสูตรสมาอยู่เฮือน
โดย
เนาะ มาแล้วเฮาบ่ได้ เฮาสิถามเนาะยาคู เพิ่นสิสูตรหยังก็แล้วแต่เพิ่นน่ะ แต่ว่าเฮาไหว้พระรับศีลนะก็สูตรสมา
โดย
สมาเอาแล้วเรียบร้อยเนาะ พอดีแล้วหั่นละ เฮาก็ฮุบออกมาพี้
โดย
เนาะ หากนั้นมาเอาตัวนี้ขึ้นก่อนได้ เออ เอาตัวนี้ แปลว่าเฮามาแต่พุ้นแล้ว มาเอานี่ขึ้นก่อน ลูกขึ้นนั่น อันหอน่ะ
โดย
มาแล้วเฮาจะฮุบเมือพุ้น ฮุบพุ้นแล้ว เพิ่นก็ไหว้พระรับศีลแล้วเรียบร้อย เฮาก็
ออกมาพี้
สูตรสมาแล้วเฮาก็มุดมันออกมาพี้เลย มาฉันเพลอยู่พี้
เ
ออ มาถวายทานอยู่พี้
เออ นั่นน่ะแล้ว
เฮาก็คิดอยู่ นอนคิดกลางคืน
<laughs>
เฮาสิเอาแนวใดดี
พ่อเพิ่นก็บ่ว่า
แม่น ว่าช่วงว่าเจ้าพ่อเพิ่น โอ้ เจ้าแม่นว่ายุ่งแล้วนี่ได้ยุ่ง
เอ้า ยุ่งแล้ว บ่ คันเฮาฮู้จัก คันสิตกไปหาเฮาก่อนนั้น เฮาสิย่านไปอีก อันนี้มันวันที่ 2 นี่ สิปลุกศพพุ้น มาพี้วันที่ 4 เขาก็เริ่มเลย
แม่น <laughs>
วันที่ 5 นี่ก็ แม่น มันเริ่มเขาเด้ มันเพิ่นก็บ่ว่าง คันยืดไปหั่นก็สิว่างอยู่
มันน่ะเคิง
ไว้แน่ เอาตามพ่อใหญ่เว้าอันนี้แหละ
เอาตรงนั้นเนาะ แล้วฮอดมื้อแล้ว ให้สิต้องไปปูอยู่พุ้น ยาคูยาซาแม่นไผไปมนต์ทางสีสว่าง เอาสี่องค์
เจ้าจัดให้ไผไปมนต์น่ะ ก็ให้ศิลวัฒน์เขาแล้ว
เดี๋ยวหาแม่ใหญ่ซ้อนเขาเอื้อย
เออ
เออ เออ
แล้วไปมนต์นั่นเด้อ นี่ แล้วสีสว่าง
โดย
ยาจอย
โดย
คือบ้านเฮาเอามนต์มาเองดอก
จักองค์น่ะ
สี่ เป็นห้าหรือว่าสี่บ่ สี่เนาะ
สี่ หนึ่ง สาม ใส่สี่
ได้ยินยาคูในบ้านเฮาว่าบ่ซ้อนมาหาว่าจักองค์
โดย
เออ บ่ซ้อนว่าจักได้ผู้เดียวนี่แหละ มันบ่ได้ตัว บ่ได้ ยังพอว่า
<laughs> นี่แค่สิเมื่อกับเมื่อก่อนนะแม่น้ำเอาเงินให้ก่อนไปแล้วจังแทนแม่น้ำอ่ะ ยันไปเฮาไปพอมาเด้ไปรถลิฟ
มันได้เรื่องได้หาแค่นี้ เฮาก็อิงใช้เศรษฐกิจของเฮา เนาะ
โดย
ก็พอเป็นพอไปนั่นแหละ
พอเป็นพอไปแล้วก็เฮ็ดไป นะ เฮาก็บ่ฮู้จักดอกเฮาก็
ก็ยังไข่พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ออกมาหาเนาะ
ไม่
เป็นยังว่า
เฮามานั่งคิดอยู่ผู้เดียว
ยังว่าได้ฮู้อันนี้ ว่าเป็นไงซ้อน
มันว่า ไปเฮ็ดแล้วก็ได้ ตัว
เอาตามที่พ่อใหญ่ว่าหั่นแหละแค่นั้นน่ะ
ง่ายสุดเลย
คือว่าโอเคแล้วนี่นะ
ตอน
สิสูตรสมหะและอยู่เรือนก็สูตรเงินทุนมันสิบ่ได้
โดยสูตรนั่นก็
ต้องสูตรสมหะ
โดย
ออกมาพี่แล้วต้อง ไปเฮ็ดตัวนี้ขึ้นแล้วตัวนี้ก่อน
โดย
เอาดูเขาแล้วก็เข้าบ้าน นะ เออเข้าบ้านแล้วไปสูตรสมหะสมหะแล้วเอาลูกมาพี่
โดย
เออ นั่นดอก
ได้เลยบ่คิดแล้วบ่
นอนคิดอยู่
มียังแน่ถูกพอดอกไม้ทุกเทียนบ่จัดเข้าไปน่ะ
ใช่ อ้าว มันก็มีให้แล้วอ่ะ
ถามเบิ่ง เตรียม
ดอกไม้ดอกตอกเลยเฮาสิไหว้พระรับศีลเพื่อสิได้ละ
ขายเด้
ฮะ
บ่
พายมันก็ ถือเอา มันก็ใกล้อยู่ดอกพายเกาะเฮาละ
ก็เนาะพ่อใหญ่
เออ มียังแน่ล่ะบอกเขาไว้เด้อลูกหลาน
ขันหาบ่หรือยัง
คันหาเฮานี่แหล้ว
คันหาแล้วก็ อันพายเนาะ
เทียนยาวได้มีอยู่บ่
ฮะ
เทียนยาว
เดี๋ยวนะ
เทียนยาวเอาไปอยู่บ่
ไหวก็เอาแต่ว่า
เทียนยาว
เอาเพิ่นสูตรสมหะ
เจ้าครูพ่อใหญ่
เอาจักเซน
ไหว ที่หาครูคนนั้น
เออ
ที่หาครู
เอาเพิ่นสิสูตรพระเด้
อืม
สิสูตรพระได้น่ะ
หอดยาวมันสิแล่นหากระเบิกกระเบ
ให้เกียมไว้รอด
เตรียมไว้เนาะ
เพราะว่าเขาไปนั่นเฮาสิไหว้พระรับศีลแล้วก็สิรัตนา
ชื่อไว้ หนึ่งละเทียนละที่
รัตนาแล้วเพิ่นก็ เฮาสิให้เพิ่นสูตรสมหะให้ในเฮือนน่ะนะ
โดย
เพิ่นสิสูตรสมหะให้เฮา นะ มันเป็นนั่นดอก
บ่บอกปิดกล่องมาตัวสูตรหาเออ
ไปหามาใส่บ่เดียวนี่โลด
โดยโดยโดย
เตรียมไปเด้อ
ท่านเพชรแล้วเรียบร้อยเฮาถวายทหารแล้วก็เอา ซองใส่ซองใส่ซองก็ได้ ถ้าว่านั่นอยากให้เฮ็ดต้นนั้นแน่เด้อ
แม่น
ต้นเพราะว่าเฮาสิถวายต้นนั่นเด้
โดยโดยเฮ็ด
ว่าสิเฮ็ดต้น
เออ ได้ต้น
ต้นหนึ่งบ่
ต้นหนึง
อืม
เพราะว่ามันเป็นอัน อันนั้นไหนมงคลแน่
สักนิจานำนะเนาะ
เออ ตัวนั้นสิซักขึ้นหั้น
น่ะ นี่เตรียมเด้อ
เจ้าขึ้นหั้นมันก็มีแหละ
นี่ แพขาวไอ้พ่อ
ฮะ
มัน
เออ คันเฮาบ่ซักสิเอาหยังซักสู
แล้วเขาก็จับ
มันมีหยังแน่ซะ
อยู่ในนั้นน่ะมีหยังแน่
ผ้าขาว
ใจเขานั่งข้างป่า
ผ้าขาวเด้อลูกเด้อ ผ้าขาวลูกจ้า
อ๋อ
มันกินหั้นเด้
บ่ได้มีอันพวกเครื่องใช้นี่บ่ได้มีเนาะ
บ่
มีแต่ข้าวบ่ห่อ
ไข่หั้นแหละ
ห่อ
เออ
เออ
เพราะว่าเขาจะเอาขึ้นหั้นเด้ ขึ้นแล้วเรียบร้อยเนาะ เฮาจั่งได้มา เอาไปสูตรอยู่เฮือน
โดย
ออกมาแต่เฮือนจะมาสันข้าวอยู่นี่ ถวายอยู่ในนี้ก็แล้ว
ห่อนั่นน่ะเป็นห่อผ้าขาวแล้วห่อผ้าขาวใส่หั้นเนาะ
เออ มี
ติ๊บข้าวน้อยก็ใส่บ่ ใส่ปั้นๆ บ่
เอานี่นะ ใส่ถุงยาวถุงยางหมู่นั่นแหละ
เออ
ข้าวสารน่ะ
เออ
ก็แล้ว เป็นเกลือเป็นหยังนะเว้ย
มีเกลือแล้วเนาะ เป็นนัวแล้ว
เออ
มีปิ้ง มีหยังก็ปิ้งใส่ข้าวต้มขนมเนาะ น้ำ
บาท คนบาทไว้อีก
ถ้ากันแนวนั้นแหละแต่เก่านะ เพราะว่ามันซักขึ้น
แม่น
มันไปแล้วบัดเฮาได้ 3 ปีแล้วเฮาก็เฮ็ดทาน
โดย
มาแจกบัดนี้ตั้งกองบุญเฮาก็ได้สูตรย้ายออกอีก สูตรถอนขึ้นอีก
โดย
เอาเข้าธาตุบัด แล้วเรียบร้อยนั่นบ่มีหยังบัด มันนั่นดอก
เขาซื้อผ้าแพคนแพขาวก็ได้ แพขาวเนาะ
โอ้ย
บัด
ขาวหน่อยๆก็ได้มา เพราะมันที่มันว่า
แม่น เฮ็ดเป็นฮีต
เออ ลูกตกนะ
เฮามานอนคิดอยู่ เฮ็ดได้ จะคิด พัดชูดอยู่นั่นแหละ เอาประชันหน้า มันต้องเอาตัวนั้นขึ้นก่อน
คิดได้ติ
คิด
สองลบบ่อีพ่อ
มันสองลบได้
ต้องสองลบ
ก่อนสิได้ไปสู่เฮือนนี่มันต้องไปเอาตัวนั้นก่อน
เอาตัวขึ้นหอขึ้นโฮงก่อน
เออ ตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ต้องรักอยู่แล้ว ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้มันต้องเป็นหลัก
จังสิย้ายไป
เออ
ไว้พ่อ ฮะ อ๋อ เพิ่นเขาจ้ำบ่ได้ เพิ่นพาขึ้นพาเทียนมื้อใด
อ้าว ไปจักมันสิเจ้าได้น่ะ
เออ นะ
พอบ่จักได้
ยัง
บ้านของเมืองบ่จัก
แล้วพาดมื้อเดียวกันนี่บ่
ก็สุดแล้วแต่ทาง
แต่แล้วแต่เฮาว่า
เขาเจ้าพร้อมมื้อใดก็เขาเจ้าอัน
เขามาบอก
เออ มาบอก
เฮาน่ะบ่จักอันหา เพราะเฮาบ่ไปฝ่ายนั้น
แม่น เราบ่ได้ไปฝ่ายนั้นเด้
เฮาก็ไปฝ่ายศิลวัตร เฮาก็ไปฝ่ายศิลวัตร ฝ่ายเขาก็ฮู้จัก เฮาก็บ่เว้าเรื่องของเขา
แม่น
เนาะ เรื่องไผเรื่องมัน
แม่นหั้นแหละ
เรื่องมัน
แผนกไผแผนกมัน
คันว่าทางนั้นเขาพร้อมแล้ว เขามาหานี่ เฮาก็ชุดนี้แต่งให้
เฮาก็แต่งให้ จัดการให้
แม่น
กันก็แล้วพุ้นละ
อันว่าคันมีชีพมีหยังก็สิโตจะ นั่นอันนี้ก็สุดแล้วแต่สิโตดอกนะ
เออแม่นอยู่ คันพ่อใหญ่บ้านว่า ตอนนั้นเฮาเว้ากันนั้น เอาเป็นโตเขาอันนั้นมาก็ได้ ไป คันอยากโตอยากง่าย เราไปเอาอยู่ตลาดก็ได้ เราว่า
แน่ โอ้ย ง่ายเลย
เออ ท่านว่าน้อยจับเลข ป้าลุงเอ้ย เลขหยังน้อ 0 อีกเลขหนึ่งลูก
เทวดา
เฮ้ย อย่า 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 อย่า
น่ะ เอา เอา
เลย เลย พอเลยเนาะ
ใช้ลูกให้แม่บ่นะ
เอา เอาให้
โอ้ย
ได้เยอะเลย
ศูนย์งานเขาเลยดาว
ฮะ
01
0110
เอาแล้ว เอาแล้ว
น่ะ
เลขสามโตมาให้ดาว
ในมือคนเด้อ
อันนี้สิจับ
โดย ขอบใจเด้อ พ่อพายเด้อ ดีมีแฮง
อีกสามเทื่อดาว เลขสามโตมาเลย
จริงๆ ไม่เป็นไร
ไผเขาจะคือบ่เคยเห็น
จับมาหนึ่งเด้อลูก เอาเลยนะแกะ เอายังกินข้าวกันครับ
กินข้าวแล้ว โอ้ย
โอ้ย
10 10 ก็มีอีหลี
ศูนย์ อันจับตัวแรกได้นะ ศูนย์พี่น้อง แล้วก็ตัวที่สองก็หนึ่ง 0110 0110 บ่ ท่านว่า บ่ 0110 ออกแท้บ่ แท้แล้วยกมือขึ้นกันแท้เลย เลขหยัง อ่ะ ศูนย์อีกแล้ว
เปิดเอง
0110
เทียมอะไรต้น คนในไทยว่าเจ้าก็จื้อเอาการซื้อเทียมเนี่ย
เทียนเนาะ
เทียนยาว 5-6 เซนแล้วอ่ะ
เทียน
เทียนสั้น
ไ
ตัว
อืม
ของเจ้าก็มีหยังแหน่ แว่นวีบอก แว่นวี เออ ยาส้ม
อืม
แล้วก็
ข้าวต้มขนมบ่ได้ใส่
ขนม
พริกแป้งนัว
อืม
นั่นแหละ
เอาเป็นหมากก็ได้
<laughs>
แล้วแต่เป็นผงก็ได้เป็นหมากก็ได้
เฮ็ดทุกอย่างห่อทุกอย่าง
ของยางใส
ใส่ถุงยางใส่ถุงยาง
หาผายมีผายด้วยเนาะ เขียน
ถือไปถืออย่าลืมผายเด้อ
แม่น ผายซื้อจักสองก้อน
บ่ได้อันต้นผายเฮาสิไปเขียนน่ะมีอยู่นะนี่
เออต้องมีผาย ผายซ้ำนี่
อืม
มีอยู่คือว่าหน้าไว้จะใช่แล้วผายไปตอนไปตอนอยู่
หมัดมกอนิจา
ฮะ
มาใช้กินมันแม่นแล้ว
ผายมกอนิจานะซ้ำนี่
ผายโมจาน่ะ
นี่นะ
มีแล้วเขียนเนาะอันนั้นแล้วก็จะจักน่ะ
เอออันนั้นแล้ว
อืม
มันก็จะจับนะ
ปิ้งหมูระเบิดแล้วบ่
อ้าวปิ้งหมูเข้าไว้ในไสซะ เขาบอก
มีเท่านั้นบ่ซะ มีหยังแน่
นี่ต้องตัวเก่าแต่
เอาปิ้งหมูเขางุ้มไว้แต่นั่น
ผัวน้องดีดงุ้มไว้อยู่คือว่า ใส่เลขหยังลูกหล่ะ ใส่เลขหยังมาหำน่ะ8 0110จัดไปพี่น้องเอ้ย5 บาท10 บาทท่านว่าน้อยบ่ค่อยแม่นปานใด เทื่อว่าแม่นก็มีโดย
ฮะสิออกอะไรบ้าง ฮะ
มันเกือบ
โอ้
มักจับให้ได้เลขนะ
มันคือหมักแท้ตัวนี้ฮะอย่าหมักจะจ่อยแค่นี้
เราเห็นมืออีกใช่ไหมไอ้เขาเมื่อเขาเสียดมือนี่ นี่มือ
เอา
โดย
เรื่องเขาเรื่องท่าน
หาก่อน
แจ่วบ่แม่
หาเขาเจียวเข้าก่อน
แจ่วนั้นเบิด
ไว้ไหม
กินไปยังไงกินกินเลยสิไปซาปลาบ่บัดน่ะ
จะไปเฮ็ดไงมันแล้วทุกคน
อืม
เดี๋ยวอยู่ช้าป่าวะ
ปลาอยู่ไสบัดนี้
วางอันนั้นแหละมาขอช้าสู้มันบ่แห้ง
อืมลองเก่านะ
ร้านใหม่วะ
ตามนั่นเลยพี่น้องเอ้ยตามพ่อใหญ่พายว่า ก็ มาเฮ็ดอยู่พี่แล้วก็มาสูตรอยู่เฮือนแล้วก็มาซันอยู่พี่ เนาะ เอาตาม
นั่นแหละมาทำกูจัก
แม่น แล้วก็ห่ออันนั่นเนาะอ่ะ ให้มันกิน กินให้เอากิน
เองมาไปเก็บไปเนี่ยยังเข้าสายอยู่นะ
ไปอยู่ได้อยู่
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่ง